มาพี่น้องมา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมาครับ ไปกินข้าวนำกัน หิวแล้ว ได้เวลากินแล้วพี่น้องเอ้ย
ก้อยเห็ด ก้อยเห็ดขม
ก้อยเห็ดขม เขาเรียกเห็ดขม เห็ดขม เห็ดยูคาเนาะ เห็ดเผิ้งขมบ่ ต้มพี่น้องเอ้ย มาครับ กินข้าวนำกันเด้อพี่ ผมลำดี ก้อยเห็ด
หัวคือต้มน้ำมัน เนี่ย ก้อย ก้อยเห็ด ได้ ได้ จ้า
ลาบปลาดุก ต้มขมพี่น้อง
บ่มีข้าว สิได้กลับมาเอาข้าวเนี่ย อยู่ไกลบ่ล่ะยาย นี่อนามัยนี่ ทำนั่งอยู่ไว้
เสียงบ่ดีนะ
ทำนั่งอยู่ไว้เอง ก็มาแล้วนี่ครับ มีหยังก็ยาย เดียว
ใส่ทางเดียวเลย ไม่ติดตักเหมือนไม่ติดตัก
<laughs>
เดี๋ยว แค่หอมจะหอม
ย่างเสือ
วันแรกก็เลยบางอย่าง แม่ก็บ่สด แม่สิได้เดียว ว่าแล้วมื้อนั้น แม่ผมปวดหัว กินแล้วแยกแม่ผมสิแม่
ก้อยเห็ด
แม่บ่เจ็บบ่แสบบ่
เพิ่งเคยกินครั้งแรกพี่น้อง
กินลาบเย็นมันสิเศร้าปวดหัวก็เลยใช้หมอ ได้เย็น เอาก็เลย แต่มันยากอยู่
ย่างเสือ
ได้เลยมาคือ กันเฮ็ดงานกันหมู่ใดอยู่แม่กลับมาแรงทำงานหลาย ไปฮอดสิเด้บางแค
มา
บ่อยู่อยู่เลย
มาครับมา ลืมกัน
หลาย โอ้ยสิหลายอยู่บ่ทอน โลด
สาวกินมากกว่ายังแล้วนี่เนื้อติดมัน
แค่กินแล้วหมักเนี่ย แล้วหมักแค่ของกินของมันมันเลย ถ้าเราแบบ
ถ่ายคลิปสั้นนะ ถ่ายคลิปสั้น
กินเขาเลย
มาครับ ย่างเสือฮ้องไห้ ดีขมอำลำ ก้อย เรียกก้อย ก้อยเห็ด เห็ดยูคาป่ะ เขา เห็ดเผิ่งขม
อันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนน่าจะ
ส้มของผม อืม อืม อ่า เบอร์
แม่ก็บ่กินเหมือนกันจ้ะ
บ่มัก
เอาเนื้อย่างก็สิก็สิบ่มัก อืมมันดำเนี่ย
แซ่บทุกอย่างพี่น้อง น้ำจิ้มของหมอลำดีนะ
อ่า
ครับ
ชอบกินแล้วเนี่ย แม่ไม่กินไปเรื่อยๆ
อืม
แต่มันทายดีกัน
ครับ
เนื้อมันย่อยดีกัน
แม่บ่เคยต้อง
ก้อยเห็ดเผืองขม
ฮะแม่บ่เคยต้องผูกอีกยา
อืม เห็ดเผืองขมพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแต่ยุ่ง
อืม อืม
สิไปเฮ็ดงานบ่ทันแล้วสิผู้ใดมา
อืม
อาจจะอยู่ถ่ายคลิปก็ได้ บ้านถ้ามันเป็นแต่ถ่ายแบบแต่ว่า
อืม
เขาเจ้านิยมท้องถิ่นท้องนา
ได้อยู่หายไปเนาะ
นะ อืม
ได้อยู่สวนอยู่ ไม่ไปยุ่งเลยเพิ่น หน้ามันงามโพด
แล้วบ้านแม่ไม่เห็นบ่
มีคัน เฮ็ดอยู่ค่ะแต่ว่า อยู่เรือนยายมันบ่มีผู้ใดหา ต้องมีเงินมันก็บ่ค่อยมักเลย
โอ้แซ่บพี่น้อง <coughs> อืม
ไปดีได้เป็นคนละ
แล้วเนี่ยสองรอบสามรอบ เราจังซี่ลูกไผพ่อบ่ค่อย บ่ค่อยเฮ็ดงาน
ท้อง ขาก็ดี ขาก็ดี ความจำดีมาก คนได้หลายเลย
แซ่บพี่น้องแซ่บ เนื้อย่าง
ยามคนมาหลายเป็นลมเลยยาย
มีร้านเดียวอยู่คลอง 10 เนี่ย ยาย อ๋อ
กินแล้ว
แซ่บครับ
แม่ดอกมันยามเขาปิดร้านไว้มันบ่มีหยังกัน
ก้อยเห็ดเด้อ
นี่ได้น้ำ
โอ้ แม่เราจะได้อิ่มเลย
อิ่มค่ะ แม่กินอย่างมาท้อง
คือโลดกินได้ เออ ห่อไปกินคนนี้ แม่
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ สาธุครับ สวัสดีครับ